สบายดีครับ ตุรกีครับผม มื้อนี้หลังจากเลิกเวียกเลิกงานเนาะครับ พามาแวะตลาดเนาะครับ หาของอยู่ของกินสันดอกว่า มื้อนี้สิได้หยังเนาะไปใส่แลงเนาะครับผมเบิ่งแล้ว ย่างมาพ้อร้านพริก ก็เลยสิซื้อพริกนำอาบีจักหน่อยล่ะครับผม พริกเพิ่นนี่ก็เผ็ดเผ็ดเด้พริกเพิ่นนี่ พูดนะ คนขายก็รอ เนี่ยย่องมารอก็บ่แถมให้จักหน่อยเนาะคนขายก็ได้ นี่ก็ย่างเลาะตลาดไปเรื่อยๆล่ะครับ หาผักหามีมีไข่มีบักแตงมีบักอือก็พาชมตลาดบ้านเพิ่นไปคือกันล่ะเนาะครับ ผมนี่ล่ะ การใช้ชีวิตเมืองนอกเมืองนาพุ่นมีฮอดบักแตงกิ่งบ้านเฮา โอ้ ของกินหลายอย่างมากมายหลายอย่างนะครับผม โอ้ยบ่มีแต่แง่แต่กระปอมคือบ้านเฮาล่ะครับผมนี่ล่ะ ชีวิตเมืองนอกเมืองนาเบิ่งเอาเด้อครับผม ผู้อยู่กวงอยู่ไกลบ้านผู้อยู่ทางบ้านก็ได้ ว่าแล้วก็นี่แหละครับคือวัตถุดิบของเฮาปลาหัวขาดเนาะครับ ก่อนที่เฮ็ดเมนูหยังเฮาก็ ใส่ยาธาตุนักเลงเข้าไปจักปิ๊กก่อนครับ แก้คาวซั่นดอกว่า บ้า ใส่ยามใดรสชาติก็ยังคือเก่าบ่เปิดบ่อิ่มเป็น จากนั้นก็ค้างหม้อไว้เนาะครับผม แล้วก็หั่นให้มันเป็นตอนนี่แหละครับตอนพอต้มสุกดีๆนี่แหละครับผม แล้วก็โขกพริกโขกเกลือก็อุ้มโคกตำคือเก่าหรอครับจุนี่เพิ่นบ่ให้ตำใส่พื้นเด้อ มันสิดังลงไปข้างล่างของเพิ่นเพิ่นสิขึ้นมาด่าซั่นดอกว่า อดเอาเด้อโคกแกฝ้าวก้นหรูเด้ออยู่นำกันไปโดนๆเนาะหลังจากนั้นก็ใส่บักขามเปียกเฮาเอามาแต่ไทยพุ่นล่ะครับอยู่นี่เพิ่นบ่มีขายดอกว่าอยู่นี่ กะว่าใส่พริกใส่เกลือหม้อเดือดได้ที่แล้วเฮาก็สิใส่ปลาลงไปล่ะครับผม นี่ล่ะ ใส่แล้วก็อย่าคนนะครับพี่น้องก็จำสูตรมาแต่ไทยพุ่นล่ะจักแม่นบ่แม่นเพิ่นว่ามันสิคาวคันคนมันสิคาว หลังนั้นเฮาก็ปรุงไปพร้อมเลยนะครับรสดีใส่หลายๆ ผงชูรสน้ำปลานำลงไปหลายๆครับผมบ่แซ่บก็ลองเบิ่งบัดนี้ ก็หันมาล้างผักไว้นะครับผักหอมป้อมครับ ผักชีนั่นแหละครับบ้านเฮาก็เอิ้นผักหยังก็หอมแบง ผักชีกินเนาะครับผม ตุรกีหามีดยากใส่แม่นมือเด็ดโลดครับผมง่ายๆสะดวกสบาย ตามสไตล์บ้านเฮาแหละครับผม กะพาหม้อสุกฟดลวงๆได้ที่แล้วเฮาก็ จัดการ สิซีมแล้วว่าบาดนี้ กะว่ารสชาติได้แล้วเฮาก็หันมาหุงข้าวร้อนๆเนาะครับผม บ่อดบ่อยาก บ่ตายง่ายดอกครับผมหุงข้าวสุกอยู่ เปิดน้ำล้างดีๆจักสองน้ำสามน้ำพุ่นละเนาะครับได้เฮ็ดคือจั่งอยู่บ้านเฮาพุ่นละครับผม แล้วแล้วจั่งค่อยก็สิเอาไปหุง บัดนี้ก็ชิมเบิ่ง กะว่ารสชาติแน่นอนแล้ว เฮาก็ใส่ผักหอมป้อมหอมแบ่งที่เฮาบิดไว้แล้วเนาะครับผม ใส่ลงไปเลย อยู่นี่บ่มีใบกะเพราเด้อครับผม ใบกะเพราเบิดแล้ว เอามาแต่ไทย สุกแล้ว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเนาะครับผม แลงนี่ก็ต้มปลาแซ่บๆ แล้วครับ มักถืกใจก็ไลค์ก็แชร์ให้แน่ ฝากติดตามให้นำเด้อครับผม ปล่อยได้ด่าได้ครับผม ก็ว่ากันไปเนาะครับผม